สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Jay D.I.Y เช่นเคยครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมา บอกวิธีการลบโค้ดไฟโชว์นะครับ ก็คือเป็นไฟ Fuel Filter ของ Toyota D4D นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ Start เครื่องอยู่นะครับ เมื่อเกิดการอุดตันของกรองโซล่านะครับ หรือว่ากรองน้ำมันดีเซลนะครับ ก็จะมีไฟ Fuel Filter ตรงนี้แสดงสถานะขึ้นมานะครับ ของรถ Toyota D4D นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนกรอง แล้วก็จะทำการลบโค้ดไฟตัวนี้ ให้ดูนะครับ ครับสาเหตุมาจากตัวนี้นะครับเป็น Fuel Filter นะครับ ก็คือกรองน้ำมันโซล่านะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ เราสามารถทำการคลายน็อต2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอด กรองชุดนี้ออกมานะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนนะครับ สถานะไฟ Fuel Filter เนี่ยยังไม่หายนะครับ นี้ผมจะ Start รถ เห็นไหมครับ มันยังจะโชว์อยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งเราต้องทำการ ลบโค้ดตัวนี้ออกไปนะครับ ก็เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับว่าเราจะ ทำด้วยวิธีไหนนะครับ ครับมาทำการลบโค้ดกันนะครับ ก็สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีสายไฟ นะครับปอกหัวท้ายแบบนี้นะครับ ดัดเป็นตัว U นะครับ ผมจะใช้เป็นสาย THW นะครับ ก็จะเป็นสายแกนเดี่ยวนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นสายฝอย เพื่อลดความเสี่ยงที่จะไปช็อตกับ terminal ตัวอื่นนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับจะมีกล่อง ที่ เป็น terminal นะครับ ให้เราเปิดนะครับ เปิด จากฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ สิ่งที่เราจะต้องช็อตนะครับ ก็คือจะเป็นโค้ดตัว E1 นะครับ กับตัว Tc นะครับ เมื่อเทียบกับไดอะแกรมแล้วนะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะทำช้าๆนะครับ E1 นะครับ E1 ก็จะเป็น pin นี้นะครับ pin ที่ผมชี้ไปนี่นะครับ ส่วน TC ก็จะเป็น pin กลางนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะฮะ ผมจะ ทำการเสียบไปแบบนี้ นะครับ ข้อดีของสาย THW ก็คือจะไม่เป็นฝอยนะครับ ไม่ใช่สายฝอยนะครับ เราจะได้ ทำการเสียบได้อย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็แน่นนะครับ แล้วก็ไม่ไป ช็อตกับ terminal ตัวอื่นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อาจจะเสียบที่ E1 กับ TC นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ครับเริ่มทำการลบโค้ดนะครับตอนนี้สวิตช์กุญแจของผมอยู่ที่ ACC นะครับก็เราจะทำการบิดไปที่ตำแหน่ง On นะครับ นะฮะ แล้วก็จะทำการเหยียบคันเร่งนะครับ10 ครั้งนะครับภายใน30 วินะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปิดสวิตช์นะครับ รอประมาณ5 วินาทีนะครับ เมื่อครบ5 วินะครับให้ทำการเปิดไปที่ตำแหน่ง On อีกครั้งหนึ่งนะครับ และทำการเหยียบคันเร่งเหมือนเดิมครับ3 ครั้งครับ1 2 3นะฮะ แล้วก็ปิด สวิตช์กลับมาที่ตำแหน่ง ACC ครับ เหมือนเดิมครับรอประมาณ5 วิครับ จากนั้นเปิดไปที่ตำแหน่ง On อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งอีก5 ครั้งครับ1 2 3 4 5แล้วก็ปิดสวิตช์ครับ รอประมาณ5 วิเหมือนเดิมครับ จากนั้นผมจะทำการ Start นะครับ เรียบร้อยครับ หายแล้วครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ครับผมจะเปิดไปที่ตำแหน่ง on นะครับตอนนี้ไฟได้หายไปแล้วนะครับ เราจะทำการเซตค่ากลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเราจะทำการเซตนะฮะก็ทำตำแหน่งแบบเดิมนะครับก็คือทำ10 กับ 3นะครับก็คือเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็เหยียบ10 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ปิดนะครับ รอประมาณ5 วินะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เหยียบอีก3 ครั้งครับ1 2 3แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็เปิด1 ครั้งครับครั้งที่1แล้วก็ปิดครับ แล้วก็เปิดครั้งที่2ครับ แล้วก็ปิดครับ จากนั้นครับเราจะไปทำการถอดสายจัมหน้าเครื่องนะครับแล้วกลับมา Start อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อดูว่าที่เราทำไปสำเร็จไหมนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดสายจัมหน้าเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ Start ดูนะครับว่าเป็นปกติไหม สถานะทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ไม่มีสถานะ โค้ดไฟโชว์นะครับ ก็ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้พี่ๆ แก้ไขได้อย่างมีความสุขนะครับ ก็ช่อง Jay D.I.Y ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ก็เรื่องง่ายๆที่คุณก็ทำได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ